สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราจะพาไปวัดหนองยางโพธาราม ตำบลคุ้งยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานี่เป็นบรรยากาศทางเข้าวัดนะคะ วัดก็จะร่มรื่นธรรมชาติสวยงาม บรรยากาศดี ที่แน่ๆมีแมวเยอะด้วยมีแมวเยอะ วันนี้ที่เรานำเสนอคลิปนี้เพราะว่า ทางวัดจะมีการปิดทองฝังลูกนิมิตในวันที่ 6 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 แต่ไม่สามารถทำการได้ก็เลยเปลี่ยนแปลงหมายกำหนดการ มาเป็นวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 เนื่องจากสาเหตุโควิดเป็นพิษ ไม่สามารถให้ผู้คนมาร่วมในงานได้ เพื่อรับผิดชอบสังคมเพื่อให้ประชาชนทุกคนปลอดภัย ทางวัดเขาก็เลยให้เปลี่ยนแปลง เป็นปีหน้า เป็นความปลอดภัยของทุกคนของพี่น้องทุกคน เพราะว่าถ้ามาร่วมกันเยอะๆก็อาจจะเกิดปัญหาได้ ก็ฝากทุกคนติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็จะแจ้งให้ทราบนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมภายในวัดนะคะ ดูกันเราถ่ายให้ดูรอบๆแบบสบายๆ เพราะวันนี้เรามานี่เป็นช่วงเช้า จำได้ไหมคะว่ามีอยู่วันหนึ่งเราถ่ายคลิปวิดีโอคนปนกับแมว คือเรามาที่วัดแห่งนี้ แต่ตอนนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ก็แค่เขามีการลุ้นกันเฉยๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ